15 เมษาครับ ลองเอาปล่อยจุฬาเบิ่งครับ 2 เมตรครับ สูตรยาวพะนะ ขึ้นบ่บุ ครับ 15 เมษาครับ ขึ้นแล้ว จุฬา2 เมตรครับ สูตรยาวพะนะ ขึ้นแล้วครับ สิลองปล่อยเชือกหมดม้วนเบิ่งสิเป็นจั่งใด จะมีลมบน คือจั่งสมมุติฐานบ่ครับ ปิดท้ายสงกรานต์ครับ ปล่อยหมดม้วนนะครับพี่น้อง <coughs> 1 กิโลกรัมครับ บ่รู้ว่าจักเมตร <laughs> 1 กิโลกรัม ปล่อยแล้วครับ 15 เมษาครับ ลมต่อเนื่องอยู่ แต่บ่แฮง เบิ่งแอปว่าตี 4 ตี 5 ครับ ลม 12 พะนะ <laughs> บ่รู้คือกัน นอนอยู่ดอนนี้แหละครับ กัก ปล่อยว่าวแล้วครับ บัดนี้ มาเฮ็ดว่าวต่อ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว เขาเจ้าเปิดล้ออันแมงจีซอน เลยบ่ได้ยินเสียงสนู พู้นนะครับ ว่าวยังเห็นอยู่ครับ สอดแจ้งนะครับ ประมาณตี 5 ครึ่งครับตอนนี้ ลมมีเสยครับ นึกว่าแต่จะบ่รอดครับ น้ำพองครับ จุฬา2 เมตรครับ มื้อแลงก็มีลมอีกครับ มื้อแลง สวัสดีครับ ลมล่างบ่มีครับ ตอนดึงก็เลยตกไกล ประมาณจัก 30 เมตรนะครับ สนูบ่ขาดแล้วครับ ลมมันบ่แฮง ปกติดี ปีกก็ปกติครับ บ่ขาดอยู่แล้ว เพราะลมบ่แฮง คันลมแฮงนี่ขาดแน่นอน บ่อยู่สอดแจ้งนะครับ เข้าสนู มันจะแฮงเป็นบางช่วง ประมาณตี 1 ว่าตี 2 ครับ ช่วงมันลั่น เอาเมียนะครับ อยากอายคนครับ